สิ่งที่ทำให้เวก้าประทับใจใน 3C Group นะคะก็คือความน่าเชื่อถือที่ 3C Group เนี่ยได้มอบให้กับเวก้ามาโดยตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาตรการในการส่งมอบสินค้าค่ะ แล้วก็ความโปร่งใสในการตรวจสอบนะคะ รวมถึงการนำเสนอนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยที่ตอบโจทย์ตลาดของลูกค้าในยุคปัจจุบันนี้ค่ะ
ก็ก่อนอื่นนะคะต้องขอบคุณคุณจินนี่มากที่ให้เกียรติแล้วก็ไว้วางใจการเป็น partner กับ 3C มาโดยตลอดนะคะ
ค่ะก็สิ่งที่ทำให้เวก้านะคะมั่นใจใน 3C Group นะคะคือเราไม่ได้ ร่วมงานกันเป็น partner แค่ส่งมอบวัตถุดิบเนาะเรายังมีการแลกเปลี่ยนความรู้ความเชี่ยวชาญให้กับกันและกันค่ะแล้วก็ทาง 3C Group เนี่ยก็มีการนำเสนอสารสกัดนวัตกรรมใหม่ๆที่ตอบโจทย์กับเวก้านะคะเพื่อให้เราเนี่ยไปพัฒนาสินค้าให้กับลูกค้าค่ะอีกทั้งนะคะ 3C Group เนี่ยก็ยังมีมาตรการความปลอดภัยแล้วก็คุณภาพของสินค้าค่ะที่ทำให้เราเนี่ยพัฒนาสินค้าที่มีคุณภาพและก็ตรงกับเป้าหมายของเวก้าที่อยากจะส่งมอบสินค้าที่มีคุณภาพให้กับลูกค้าเราค่ะเวก้าก็มั่นใจค่ะว่า 3C Group เนี่ยจะทำให้แบรนด์ที่ผลิตภายใต้เวก้าเนเชอรัลนะคะเติบโตได้อย่างมั่นคงและก็ยั่งยืนค่ะ
ก็ในส่วนของ 3C ก็ต้องขอบคุณเวก้ามากๆค่ะเพราะว่าพอได้ร่วมมือเป็น partner ค่ะก็ต้องบอกว่าก็ได้ยกระดับ 3C ด้วยเช่นกันเพราะว่าแล้วก็จากคำที่คุณจินนี่บอกก็ทำให้เราเป็นกำลังใจด้วยว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เราก็จะยืนหยัดทำสิ่งเหล่านั้นต่อไป
สิ่งที่ทำให้เวก้าประทับใจใน 3C Group นะคะก็คือความน่าเชื่อถือที่ 3C Group เนี่ยได้มอบให้กับเวก้ามาโดยตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาตรการในการส่งมอบสินค้า แล้วก็ความโปร่งใสในการตรวจสอบนะคะ รวมถึงการนำเสนอนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยที่ตอบโจทย์ตลาดของลูกค้าในยุคปัจจุบันนี้ค่ะ แล้วก็การมี partner ที่เข้าใจความท้าทายของธุรกิจใน industry นี้ หรือว่าโอกาสในธุรกิจนะคะถือว่าเป็น key ที่สำคัญมากๆเลยค่ะ ที่ทำให้เวก้าเนี่ยก็พัฒนาและก็ก้าวกระโดดไปได้ไกลค่ะใช่
ขอบคุณมากนะคะสำหรับความไว้วางใจแล้วก็เราจะร่วมเดินสู่ journey แห่งความท้าทายนี้ไปด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะ
เดินไปด้วย ใช่ ใช่ค่ะ ได้ค่ะ